มา คู่นี้เป็นเหลี่ยมกันเหลี่ยมไม้กระดานดูไม้กระดานกันบ้าง โอ้ไม้กระดานครับ ฝากแชร์เลยนะครับเรามาดูคู่เหลี่ยมไม้กระดานกันบ้าง นะฮะเป็นการจะเจอกันครั้งแรกครับ ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไร พันกำนันแมน ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับคือเชื้อสายเมียนมาเดินสายครับนะฮะ เจ้ายาวพม่ายาวสะพานพุทธแล้วก็เจ้าสุรัตน์กาแฟเย็น รวมถึงฝั่งผู้บรรยายครับคือเจ้าพันบางบอลหรือพันกำนันแมน เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่า ใช้ไม้กระดานนะครับ0-0ครับดูเหลี่ยมไม้กระดานกันบ้างเราไม่เคยไลฟ์สดคู่นี้เลย นี่ฮะตักขึ้นเลยฮะ ไม้กระดานครับทิ่มไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ย พันกำนันแมน เจ้าตัวชื่อพันนะครับ ค่ายของกำนันแมนเดินสาย ฝากกดไลค์กดแชร์ยาวๆเลยนะฮะ เราจะไลฟ์สดให้ดู เป็นยังไงเอ่ยสัญญาณภาพชัดไหมส่งบอกด้วยนะครับ จังหวะนี้ครับ ท็อปสปริงครับ ตักขึ้น อ้าวเบิ้ลอีกแล้วฮะ โอ้โหจังหวะนี้ครับ เจ้าสุรัตน์ตักด้วยหลังเท้าครับ ลูกนี้ แต้ม2-0ครับ พันไม้กระดานครับ แต้มอยู่ที่0-2ครับลูกเสิร์ฟของเจ้ายาว ตักขึ้นเลยครับ ไม้กระดานครับทิ่มไปแล้วฮะ โอ้ยหลงเหลี่ยมหรือเปล่าเอ่ย เหลี่ยมนี้เนี่ย สุดยอดครับ เจ้าพันคนนี้ ตักเลยครับ
เดี๋ยว
ลูกนี้ บางเขนชัดเจนครับขอบคุณครับคุณชัด พงษ์อัฏฐาโพนะครับ ดูครับจังหวะ โอ้โห โอ้ top spin ดีจริงๆฮะโอ้ยมีหลังด้วยครับ ไม้กระดานซันแบ็ก <laughs> โอ้ยพัน แอดมินก็ไม่เคยเห็นนะครับเหลี่ยมนี้ ใครมีข้อมูลเจ้าพันคนนี้ก็ส่งบอกด้วย ว่าเหลี่ยมไม้กระดานนี่เขาเป็นยังไง สวัสดีครับจังหวะของเจ้ายาวสะพานพุทธ แต้มอยู่ที่1-3ครับ ตักขึ้นเลยครับ พันไม้กระดานโอ้โห ตะกร้อหลุดไปได้นะครับไม้ห้ามหลุดไปนะครับ <laughs> ตะกร้อหลุดไปได้ครับ สวัสดีคุณกำพงมุ่งดีด้วยนะครับ เอาเลยครับไม้กระดานแผ่นนี้ เจ้ายาว ตักขึ้นเลยครับ อ๋อมีโอ้มีสันไม้ด้วย โอ้โห
สันไม่พ่อเฮ็ดแม่มันจะกินเยี่ยมเจ้าไปเลยสันนี่แม่
มีเอาสันไม้ทำด้วยครับ ตักครับ โอ้โหมีเอาสัน เอาส่วนสันของไม้นะครับ ส่วนลายข้างนะครับตอกเลยฮะ นี่ฮะ พันไม้กระดานครับ ตัดเลยฮะตักขึ้นเลย ท็อปสปริงครับลูกนี้ โอ้ย FC สิงคโปร์ชัดดีครับขอบคุณครับ สวัสดีบรรดาแฟนเพจด้วย วันนี้เราไลฟ์สดเป็นแผลแปลกๆประจำเพจเลย ไม้กระดานครับเจอกันกับหลังเท้าครับ เอามาได้ยังไงฮะเนี่ย ตัดเลยครับตักด้วยซ้าย โอ้โหพันไม้กระดาน จังหวะโยกจังหวะนี้ ทิ่มไปแล้วครับ ไม้กระดานนี่มีความคล่องตัวจริงๆฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่พี่เขาไม่ต้องใส่รองเท้านันยางหรอกครับ นะฮะเพราะว่าไม่ได้เตะอยู่แล้ว ใส่รองเท้าอะไรก็ได้นะครับ หรือรองเท้าแตะก็ได้นะพอขอให้เคลื่อนที่ได้ โอ้ถือว่าเหลี่ยมแปลกครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ตัดเลยฮะ ตักขึ้นอีกแล้วไม้กระดานครับจังหวะนี้ โอ้โห
ก็แขกสุวิชัยเขาไหมเนี่ย
ใครมีข้อมูลพันไม้กระดานส่งบอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ข้อมูลข้างสนามเขาบอกว่าอยู่ที่กำนันแมนครับสนามหลัก ไม่ต้องมีสนามซ้อมหรอกครับแบบนี้ฮะ แค่วิ่งเอาเหงื่อข้างสนามก็พอครับ กับพกไม้กระดานไปตามสนามต่างๆครับ โอ้โหเหลี่ยมนี้ครับ สวัสดีคุณทองคุณ ทางนาทีด้วยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเรา จังหวะนี้ครับ ไปแล้วล่ะครับจังหวะของเจ้ายาวบางบอนครับยาวพม่าฮะ ต้องระวังนะครับอย่าให้ไม้กระดานหลุดมานะครับ ถ้าหลุดมาเนี่ยถึงว่าก็ หัวแตกหัวแตนได้นะฮะ
ถ้ากระดานแตกนี่ยังไงถือว่าปรับแพ้ไหม
แพ้เลยครับ ดูครับ ท็อปสปริงเลยฮะ โอ้ยใครจีบเหลี่ยมครับแผลนี้7-2ครับ มี ก็ถือว่าลงตัวครับใช้ไม้กระดานเหลี่ยมนี้ 2-7ครับ นี่ฮะตักขึ้นมาอีกแล้ว ท็อปสปริงโอ้โห
เข้าใกล้ไม่ได้หรอกเข้าใกล้ไม่ได้เขาล้นได้ อย่าไปยุ่งเลยก็จะตีตาแตกเลยนะ
จังหวะนี้ ถือว่าหลงเหลี่ยมเลยครับ ใครมีข้อมูล พัน ก็ส่งบอกด้วยนะครับพันกำนันแมนส่งบอกผมหน่อย ว่าเจ้าตัวเตะตะกร้อได้ไหม เตะเท้าดีไหมใช้เท้านี่ใช้เก่งไหม ไม้กระดานแกซื้อแกไปทำมาเองเลยหรือพวกยังไง โอ้โหนี่ฮะ ไม้กระดานเอามาเองเลย โอ้โหฮะ
สองทีก็อยู่เอาไว้ เอาไว้สองทีก็อยู่สอง
โอ้โหมีไม้กระดานพกมาด้วย โอ้นะฮะ นี่ครับอยู่ที่ โอ้ไม้กระดานพกมาด้วยดูครับเดี๋ยวผมซูมให้ ดูครับไม้กระดานมีพกมาด้วย โอ้โห8-2ครับ ห่างกันที่6แต้มเลย พันไม้กระดานครับสนามซ้อมหลักกำนันแมนครับ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องซ้อมกันแหละครับไม่ต้องซ้อมแหละครับแบบนี้
เจ๊ไม่ได้รับมือเดียวก็ทัศนาอยู่ไหนอ่ะพี่ ไม่ได้จับหรอก
สวัสดี วุฒิพงษ์คงทวีนะครับ LA ชัดเจนครับบ้านทุ่งเมืองน้อย ขอบคุณครับ เรามาดูเหลี่ยมไม้กระดานกันบ้างฮะลูกนี้ มีการจิ้มด้วย ไม้กระดานเจอกันกับเท้าครับ โอ้โหเหลี่ยมนี้จินตนาการได้ครับ ชอบเลยครับเหลี่ยมนี้8-2ครับ ไม้กระดานครับ แต้มอยู่ที่2-8ครับ ลูกเสิร์ฟ เป็นเรื่องยากเลยล่ะครับจังหวะไม้กระดานดีเหลือเกิน ชื่อพันนะครับชื่อจริงชื่อพัน อยู่ที่สนาม ของกำนันแมนนะครับ โอ้โหพกไม้กระดานมาด้วย ไม้กระดานขนาดเท่ากับ น่าจะเป็นกระดาษ A4 นะครับประมาณนั้นนะครับ แต่หนากว่า A4 นะหนาประมาณ2นิ้วได้นะครับ หนาเยอะฮะ สีดำเลยครับน่าจะทำสีมาแล้วก็มีตะเข็บจับด้วยนะฮะ ทำแบบเบ็ดเสร็จเลย
ต้องไม่กระดาษได้ต้องรูปจุดจบเด็ด
8-2ครับ ยาวครับตักขึ้นอีกแล้วฮะอย่าหลุดมานะครับไม้กระดาน ลูกนี้ แอดมินก็กลัวนะครับกลัวไม้กระดานหลุดมา โอ้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านเลย กับเพจบางกอกตะกร้อ Official นี่ครับ เงียบสงบครับ
ไม้กระดาษก็เปิด
ไม้กระดานท็อปสปริงเลยครับจังหวะนี้ นี่ฮะจังหวะ เจ้ายาวพม่าไม่ใช่ไม่เตะไม่ดีนะครับเตะดีนะแต่ไม้กระดานดีกว่านะครับ โอ้โหไม้กระดานครับ ถ้าคนธรรมดาทำไม่เป็นนะครับดูลักษณะแบบนี้ สวัสดีคุณชายาด้วยนะครับ นะฮะสวัสดีคุณชายาสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราพากันมาดูเหลี่ยมไม้กระดานกันมั่ง นี่ครับท็อปขึ้นมาเลยครับ โอ้จังหวะนี้ พ่อคุณลุนช่อง โอ้ยเราก็ต้องยอมครับ ใครจะรับล่ะครับเหลี่ยมนี้11-2ครับ เจ้าสุรัตน์ เอาท็อปครับ
พี่เอาหน้าก็ได้เหมือนกัน
น่าจะเรียบร้อยครับ ดูครับ คล่องตัวครับ ไม้กระดานฮะเหลี่ยมนี้ พกมาเองครับพกไม้กระดานมาเองเลย
ไม่ใช่เสียเป็น
ให้พี่เขาลองใช้เท้าที่จะเก่งไหม <laughs> ใครรู้จักฝีเท้าพี่เขาก็ส่งบอกด้วยนะครับ พันไม้กระดานนี่ฝีเท้าเป็นยังไง ฝีเท้าแบบไม่ใช้ไม้กระดานนะครับ ใช้เท้านะ ออกไปครับจังหวะนี้ เราไม่เคยไลฟ์สดเหลี่ยมแผลนี้เลยนะครับ3-11ครับ ไม่รู้จะปั่นยังไงฮะไม้กระดาน โอ้โห เหลี่ยมนี้จะเอาทีมชาติมาสู้ยังจะสู้ได้หรือเปล่าเอ่ย11-3ครับเกมหรือไม่เกมตัดหน้าซ้ายเลยฮะตักด้วยซ้ายเลย จะไปรับยังไงล่ะครับในเมื่อไม้กระดาน เกิดความเคยชินแล้วก็ความแม่นยำขนาดนี้ เราต้องยอมรับครับเป็นการจินตนาการ นะฮะ ถือว่าร่วมสนุกด้วยกันครับ เป็นการจินตนาการเหลี่ยมขึ้นมา มีแปลกกว่ากระดานไหมชัดพงษ์ อัฏฐาโพ ไม่น่าจะมีเกินนี้แล้วนะครับ <laughs> นี่ครับตักได้ดีนะครับ
โอ้เยอะเลยโอ้นี่เลย
ลูกตะกร้อลงครับจังหวะเมื่อกี้ แอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
เกาหัวอย่างเดียวครับ
เกาหัวไว้ก่อน ปล่อยให้เป็นการตัดสินของกรรมการครับแอดมินไม่มีส่วนร่วมนะฮะเป็นแค่ แอดมินที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเซปักตะกร้อสายชิงเงินรางวัลนะครับเกมไปแล้วครับนะฮะพันไม้กระดานชนะด้วยสกอร์12-3 ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเรา
แกเลยแกเลยแกเลย